ถั่วแขกอ่ะ นี่เป็นกระชาย นี่ฟักทองนะเจ้า ปลูกได้เครือมันจะไป มันจะอยู่ตำในเป็นหน่อยมันจะอยู่ <laughs> ปล่อยมันเลย แบบพ่นยาแบบฆ่าหญ้าอย่างมันปล่อยมันธรรมชาติเนี่ยจ้ะ อันนี้มะเขือกรอบขาว อันนี้มะเขือเปราะ อันนี้มะเขือยาว อันนี้แตงญี่ปุ่น
นี่อีกนานแค่ไหนจะเก็บได้คะเนี่ย
ประมาณเดือนหนึ่ง นี่กะหล่ำ อันนี้ก็ลูกฟักแมว อันนี้ก็ลูกไม่ค่อยมีเก็บยอดขาย ฟักแมวเหมือนกัน
มีจับปลาได้ไหมคะ
ได้
ปลาอะไรนะจ๊ะ
ปลานวลจันทร์ปลายี่สกปลาตะเพียน นี่จะปลูกไอ้หัวไชเท้าไอ้จะปลูกกะหล่ำอีกสักแปลงหนึ่งแล้วจะปลูกเป็นละแปลงละแปลงมันจะปลูกเยอะนะเจ้าทำแบบสบายสบายสองตายายไม่ต้องอันจ้างใครแล้ว
ตื่นมาลงแปลงกันกี่ตั้งแต่ตีห้า
<laughs> แปดโมงเก้าโมงโอ้โห
ไม่ร้อนเหรอคะมาแปดโมงเก้าโมงแล้วก็อยู่กันทั้งวันเหรอคะ
อยู่ทั้งวันเลยเอาเข้ามา
อ๋อ นี่ทำกันมานานแค่ไหนกี่ปีแล้วคะ
สวนอย่างอื่นแต่ทำเนี่ยอันนี้ทำมาได้สองปีถึงตะการน้องลี่ที่เราอบรมกันมาเนี่ย
ยังมาถึงแล้วค่ะ
มาถึงแล้ว
แล้วก่อนนี้ทำอะไรคะ
ข้าวไร่บ้างครับปลูกกระชายปลูกไอ้ถั่วลิสงอย่างเงี้ย
ลุงกับป้าอายุเท่าไหร่กันแล้วคะ
หกสิบกว่าแล้ว ก็เลยหันมาปลูกว่ามันทำงานหนักบ่ไหวแล้วเนาะ จะไปปลูกของที่มันเปิ้นได้อย่างแตงเปิ้นปลูกไอ้เคมีเนี่ยมันได้เยอะนักทำเอาไว้เลยมาทำของน้อยๆขายดีก็คือว่าเราห่างจากยาสารเคมีเนาะ บอกบัดบัดพ่นยาบัดพ่นสารเคมีอย่างแล้ว ใช้ปุ๋ยธรรมชาติ อันนี้ปุ๋ยหมักอันรส
อันนี้ปุ๋ยหมักรสจืด
รสจืด ใช้ได้แล้วขึ้นวุ้นแล้ว
อืม
สวยมาก
อันนี้ใช้อะไรหมักคะกล้วยเหรอคะ
กล้วย
กล้วยหยวกกล้วย
หยวกกล้วย
หมักรสจืด
นี่คนนี้อันนี้เป็นอันไอ้วุ้นมาขึ้นเลย
อ๋อใช้ได้แล้วใช่ไหม
ใช้ได้แล้วใช้ไปหลายถังแล้ว อันนี้มักด้วยกากน้ำตาล มันจะดำ นี่กระเจี๊ยบเขียว อร่อยนะ ทานดิบก็ได้ มันไม่ค่อยมีขนยางมันไม่เยอะ
อ๋อ
มาจิ้มนะพี่หรือว่าไอ้หมาล่าอร่อยนะถ้าแบบลูกนี้อร่อย หวาน
หวานจริงด้วยค่ะ
หวาน
กระเจี๊ยบนี่เราก็รับของป้าไหม
รับตลอดเลย
รับตลอดรับตลอด
พันธุ์นี้จะอร่อยไปคนได้ไม่กินโอ้ถ้ามันยังมันเหนียวหนึบ เอาต้นนั้นแหม เอาไปชิมดูว่าสองสองต้นเนี่ยมันจะเหมือนกันก่อน